ขอโทษนะครับ
ครับผม เอ้าเจออีกแล้วพี่ชายโอ้โหเอาเลยพี่วันนี้
เฮ้ยมอริชี่เหรอ พี่มาเดินหาคอนเทนต์ได้แหละเจอน้องกำลังเต้นอยู่พอดีเลยอยากถ่ายน้องแบบเต้นมานานมาก
ได้เลยพี่ได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับ
อันนี้แบบที่น้องเต้นอยู่นี่มันเรียกว่าอะไร
sturdy ครับมันเป็นการเต้น
เป็น street dance อะไรเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นเลยครับพี่
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่มี prop มาให้ถ่ายรูปด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะพบอะไร
พี่มีแว่นตามาให้ถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปกติเนี่ยพวกน้องแบบใส่แว่นกันไหมครับผม
จะเต้น cool ขึ้น ใส่ครับแต่ว่าจะเลือกยากนิดนึงเพราะว่าหา cool ยากพี่แต่ขอลองเบิ่งครับพี่หน่อย
อ๋อได้ เดี๋ยวพี่อันนี้เป็นแบบแว่น Percy นะ
บ้าเฮ้ยแว่นแบบนี้ที่ผมต้องการโอ้ย
แบบเป็น โหหรอแบรนด์ Percy นะมอริชี่เนี่ยนำเข้าจากอิตาลีเลยนะ
cool พี่ เฮ้ยนี่ cool มาก ปกติผมไม่ค่อยใส่แว่นแต่ว่านะ
ใช่
cool มากเลย
เต้นเต้นเต้น
อ้าว อีใจดอกเออ
โอ้ ยยอด
เฮ้ย อยู่แล้วเนี่ยใช่มาเดี๋ยวถ่ายเลยมา
โอ้เข้า เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้แบบใส่แว่นแล้วแบบลุคเราจะเปลี่ยนลุคเลยไหมได้ครับพี่
จะเต้นเป็นไงได้พี่มา
And above, wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. I said I'm moving too far. Get to class.
แนะนำตัวเลยไหมว่าแบบแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
ได้เลยจ้าผมชื่อมอริชี่จ้า
ผมชื่อเดฟนะฮะ
บอสครับส่วนผมเบลนะ
เก่งเก่ง
ผมริวจิ
พี่ช็อกโกแลตนะครับผม
ชอบกันแล้ว ชื่อคิวมาก
มอชี่ดึงแว่นลงมานิดนึงแบบว่าเห็นตาเราได้เอาดึงลงต่ำหน่อยนะ เป็นมอชี่หนึ่งสองสาม มอชี่เอาถือแว่นไว้ข้างๆได้ปะมอชี่มองพี่มองมอชี่หนึ่งสองสาม มอชี่วันนี้แบบขอบคุณมากเลยนะแบบว่าที่มาถ่ายรูปกับพี่อ่ะ
อ๋อได้เลยครับ ได้เลยโอ้โห
โหได้เห็นน้องในอีกมุมมองนึงแบบว่าเต้น
ขอบมากก็คือ
sturdy อ่ะ
แว่นโอ้โหแว่นขนาดนี้โอ้โหบอกข้อเสนอมาผมไม่ได้ได้ไงอ่ะแว่นคู่ขนาดนี้
แบรนด์ Percy นะมอชี่
เพอร์ซี่โอ้ย
ถ้าน้องชอบนะน้องแบบเข้าไปที่ TopCharoen เนี่ยทุกสาขานะ
TopCharoen เอ้ยเนี่ยที่นี่ก็มี
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดมาก
ที่สยามเนี่ยก็มีใช่เขาออกแบบมานะเข้ากับแฟชั่นนะทุกลุคเลยมอริชี่แต่งตัวลุคไหนนะมอริชี่เข้าไปลองแว่น
ได้เลยพี่ ครับผม ครับผม ครับผม
Percy เนี่ยตอบโจทย์ทุกลุคเลยใช่เลยมอริชี่
เท่เลยนะพี่ตอบโจทย์โอ้โหผมใช่เพราะว่าผมชอบใส่แว่นพี่แต่ว่าเจอแว่นตัวนี้ไปโอเคหลังจากนี้ผมจะเข้าไปดูกับ Percy เลยที่แว่น TopCharoen
อยู่กับมอริชี่นะครับ
ไม่ชี้ใจดอกแว่น Percy เป็นไงสวยมากใจดอกโหมองผู้ชายแบบ หล่อนอีดอกเจอกันจ้า